ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมก็ขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่เข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสำหรับ วีเกษตรนะครับสำหรับคนที่มาวีเกษตรนะครับ วีเกษตรเลี้ยงหมูนะครับ ตื่นเช้ามา วิธีการทำงานฟาร์มหมูก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตื่นเช้ามาก็ต้องมาโยกอาหารหมูนะครับ โยกอาหารหมูตกตอนเย็นก็โยกอาหารหมูเหมือนกันนะครับ หมูก็กิน2เวลา ก็มาโยก ตอนเช้าที่นี่เข้างาน7โมงนะครับ โยก7โมงพอโยกอีกทีก็อีก ตอนเย็นก็โยก5โมงนะครับ การโยกอาหารก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พอหลังจากโยกอาหารเสร็จก็มาเก็บขี้หมูนะครับ กวาดขี้หมูทำความสะอาดคอกนะครับ เก็บขี้หมูออกจากคอกเผื่อว่าไม่ให้ลูกหมูนั้น กินขี้หมูแม่ของตัวเองจะทำให้ท้องเสียนะครับ ครับหลังจากที่เรา เก็บขี้หมูเสร็จก็มา ย้ายหมูนะครับ งานของผมก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับท่านทั้งหลายที่สนใจมาประเทศเกาหลีนะครับ ให้ไปศึกษาเล่าเรียนนะครับ มีโรงเรียนที่เปิดสอนอยู่นะครับ ส่วนตัวของผมนั้นมาโรงเรียนกัญญากรบริรักษ์และภาษานะครับ ส่วนตัวผมนั้นก็ มาเกาหลีก็ได้3 ปี 10 เดือนแล้วนะครับ ก็เป็นระยะเวลาที่ อีกไม่นานผมก็คงจะได้กลับไทยนะครับ ก็จะได้กลับมาอีกทีก็รอบ special นะครับ ผมก็ไม่ต้องสอบนะครับ รอเจ้านายเลือกอย่างเดียวนะครับ หลังจากที่ผมย้ายหมูนะครับนี่ลักษณะการย้ายหมูของพวกผมนะครับ มันอาจจะดูโหดๆไปหน่อยหนึ่งนะครับ พอหลังจากที่เราย้ายหมูเสร็จก็มาล้างคอกทำความสะอาดคอกหมูนะครับ งานของผมก็เป็นลักษณะอย่างที่ท่านเห็นนี่นะครับ ถึงมันจะเหนื่อยผมก็ต้องสู้นะครับ เพราะรู้อยู่ว่ามันยังมีคนรออยู่ที่บ้านนะครับ ถึงวันนี้เป้าหมายของผมมันอาจจะอยู่ไกล แต่สำหรับผมเดินไปพักไป ถ้าผมยังมีลมหายใจอยู่ ยังไงมันก็ต้องถึงเป้าหมายแน่นอนนะครับ เดินทีละนิดทีละก้าวสักวันก็คงถึงฝันของตัวเอง เรามองย้อนกลับไปว่าที่ผ่านมาเรามัวทำอะไรอยู่ คนอื่นเขาถึงรวยจัง เราทำไมเราถึงจมปักอยู่กับที่เดิม คนที่มาเกาหลีเขาก็มีเงินมีทองมีรถมีบ้านมีที่ดิน พ่อแม่อยู่ดีกินดีอยู่สบาย แล้วกลับมามองเราล่ะเรามัวทำอะไรอยู่ล่ะท่านทั้งหลายไม่อยากเปลี่ยนแปลงบ้างหรือครับไม่อยากมาประเทศเกาหลีบ้างหรือครับเงินเดือนตั้ง 7-8 หมื่นนะครับ ถ้าอยู่ไทยนะครับเงินเดือนวิกหนึ่งก็ได้ประมาณ 6,000 หรือ 7,000 หักค่านงค่าน้ำค่าไฟ ท่านคิดว่าท่านจะเหลือไหมอย่างน้อยท่านก็เหลืออยู่ประมาณ 3-4 พันนะครับมันจะพอเก็บหรือเปล่าพอถึงสิ้นเดือนปุ๊บท่านก็ต้องมาคิดหนักคิดว่า เราต้องจ่ายค่าห้องอีกไหนจะส่งตังกลับบ้านอีกไหนจะส่งค่าเล่าเรียนไหนจะส่งลูกเรียนหนังสืออีก อยู่ประเทศไทยเงินเดือน10,000 กว่าบาทนี่ก็ยังคิดว่า ค่าใช้จ่ายก็เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายมาประเทศเกาหลีนะเงินเดือน 70,000 80,000 เนี่ยผมคิดว่าท่านมีเงินเก็บสบายนะครับ สบายจริงๆนะครับท่านลองคิดดูดิ เงินเดือน 70,000 นะครับ 70,000 ส่งกลับบ้าน 20,000 เก็บสัก 50,000 ปีหนึ่งท่านคิดว่าท่านจะได้เท่าไหร่ปีหนึ่งเก็บเดือนละ 50,000 นะครับ ปีหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันนะท่านไม่อยากมาเลยครับ ส่วนงานตัวนี้ก็เป็นงาน ฉีดยาหมูนะครับ ฉีดยาหมูผมก็ทำกับเนปาลนะครับ พอหลังจากที่ฉีดยาเสร็จนะครับ ก็จะมาตัดหางหมูนะครับ ตัดหางหมูหลังจากนั้น หลังจากตัดหางหมูเสร็จผมก็มีหน้าที่ตอนไข่หมูนะไข่หำหมูนะครับ มีหน้าที่ตอนไข่หำหมูนะครับพูดง่ายๆคือตอนหำหมูเนี่ยนะครับเนี่ยงานของผมก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็ใช้ตอนนะครับ ตอนหมูก็ตอนง่ายๆนะครับถ้าถามว่า มัน ถ้าถามว่างานที่ทำมันโอเคไหม แต่ถ้าผมบอกผมก็อยากจะบอกท่านว่า ถึงมันจะไม่โอเคหรือว่าโอเคแต่อย่างน้อยงานฟาร์มหมูนี้ ส่งเงินไปให้พ่อให้แม่ใช้อยู่กินสบาย ถึงแม้ว่างานฟาร์มหมูมันจะเป็นงานหนักถึงแม้ว่างานฟาร์มหมูมันจะเป็นงานไม่หรูหราเหมือนกับอุตสาหกรรม ถึงแม้ว่างานฟาร์มหมูมันอาจจะสกปรก มันจะหนักกว่าอุตสาหกรรมแต่ผมอยากบอกท่านทั้งหลายว่า งานเกษตรเลี้ยงหมูหรือว่างานเกษตรแต่ละชนิด ที่ คนที่เขาสอบมา วีเกษตรนี้เขาก็มีเงินส่งตังกลับบ้าน ให้พ่อแม่อยู่ดีกินดีได้เหมือนกัน ถึงมันจะไม่หรูหราเหมือนกับอุตสาหกรรมนะครับกับก่อสร้างผมหวังว่าคลิปนี้พอจะเป็นประโยชน์กับท่านทั้งหลายที่สนใจมาทำงานประเทศเกาหลีนะครับ ถ้าท่านอยากมาวีเกษตรอันนี้ก็แล้วแต่ท่าน ท่านอยากมาวีอุตสาหกรรมก็แล้วแต่ท่าน ท่านอยากมาวีก่อสร้างก็แล้วแต่ท่าน เพราะว่าท่านเป็นผู้กำหนดชีวิตของชะตากรรมของท่านเอง ถ้าหากว่าใครมางานอุตสาหกรรม ถ้าใครมางานเกษตรงานก่อสร้างก็ขอให้สู้ชีวิตนะครับ อย่างน้อยเงินเดือนมันก็มากกว่าอยู่ที่ไทย มันก็ทำให้ท่าน มันก็ทำให้ครอบครัวของท่านอยู่ดีกินดี มีความสุข ส่งลูกเรียนจบสูงๆ มีบ้านหลังสวยๆ มีรถขี่ มีที่ดินแพงๆ มีบ้านหลังราคาเป็นล้าน เพราะชีวิตของคนที่ทำงานในประเทศเกาหลี มีแค่คำเดียวว่าสู้ ชีวิตอย่างเดียวไม่มีคำว่าถอย นะครับ แม้คนเราเกิดมามันไม่ได้รวยตั้งแต่เริ่มต้นหรอกครับ ถ้ามาเกาหลีแล้วมันก็ต้องมีคำว่าอดทน ถึงมันจะเหนื่อย ถึงมันจะล้า แต่ผมก็ต้องสู้ เพราะรู้อยู่ว่ามันยังมีคนรออยู่ ถึงวันนี้ผมอาจจะยังไม่ถึงเป้าหมาย ผมค่อยๆเดิน ค่อยๆพักไป ผมคิดว่าสักวันหนึ่ง มันคงถึงเป้าหมายแน่นอน ส่วนตัวนี้ก็เป็นงาน ย้ายหมูอีกทีนะครับ ก็ย้ายจากพิยุก2มาพิยุก1นะครับ งานของผมนี่ก็เป็นรอบบ่ายนะครับ ก็จะมาย้ายหมูลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ไม่มีคำว่าช้าเกินไป สำหรับท่านทั้งหลายที่คิดอยากจะมาประเทศเกาหลีนะครับ ท่านคิดถูกแล้ว มาแบบถูกกฎหมายกันนะครับ ศึกษาข้อมูลให้ดี ท่านจะได้ไม่โดนหลอกนะครับ ศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับ ท้ายคลิปจะมีโรงเรียนที่ผมเคยเรียน แล้วก็มีเบอร์โทรนะครับ ให้ท่านติดต่อไปได้นะครับ ถ้าหากว่าท่านเข้ามาดูใน ช่อง YouTube หรือว่าใน TikTok นะครับ ในท้ายคลิปผมจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ ที่อยู่ของโรงเรียนที่ผมเคยเรียนมานะครับ โรงเรียนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เวลาเหนื่อยล้าท้อแท้ผมก็โทรกลับบ้าน โทรไปหาพ่อให้แม่ เห็นพ่อแม่กินข้าวอิ่ม เห็นพ่อแม่มีเงินใช้ เห็นพ่อแม่มีความสุข แค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว ถึงมันจะเหนื่อย ถึงมันจะหนัก ผมเห็นพ่อแม่อยู่ดีกินดี อยู่มีความสุขแค่นี้ผมก็อุ่นใจ นะครับ ทุกคนก็คงจะคิดเหมือนกับผมนั่นแหละ ก็คงอยากจะให้พ่อแม่อยู่ดีกินดีมีความสุข นะครับ พอตกตอนเย็นนะครับ ผมก็ ไปเตะบอลนะครับ ก็มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ก็มีคนไทยอยู่เยอะแยะนะครับ
สบายดีไทยแลนด์ สบายดีไทยแลนด์
แต่ดูแต่ละคนสิครับ มีแต่อาเสี่ยอาเฮียทั้งนั้นนะครับ เมื่อก่อนอยู่ไทยเนี่ยหุ่นผอมผอม พอมาอยู่เกาหลีนี่มีแต่ หุ่นอาเสี่ยทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ขอฝากโรงเรียนกัญญากรบริรักษ์ภาษานะครับ สำหรับ คลิปสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่าน จงมีความสุขมั่งมีเงินทองร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ